ประเทศไทยมีพื้นที่ทำนาประมาณ 80 ล้านไร่ แบ่งเป็นพื้นที่ในเขตนาน้ำฝน ทั้งในสภาพข้าวไร่ ข้าวนาสวน และข้าวขึ้นน้ำประมาณ75%ชาวนาที่อยู่ในเขตชลประทานส่วนใหญ่มีการทำนาอย่างต่อเนื่อง และให้น้ำแบบขังตลอดฤดูปลูก ทำให้ต้องใช้น้ำเพื่อการปลูกข้าวมากกว่าการปลูกพืชชนิดอื่นๆ ปัจจุบันเกิดสภาวะการแปรปรวนของภูมิอากาศทำให้เกิดการขาดแคลนน้ำ โดยเฉพาะเพื่อการทำนาในฤดูนาปรัง จึงต้องหาแนวทางในการใช้ทรัพยากรน้ำที่มีอยู่อย่างจำกัด ให้มีประสิทธิภาพสูงสุด ลดปริมาณการใช้น้ำในนาข้าว โดยไม่มีผลกระทบต่อผลผลิตข้าว
เกิดมาจากที่กรมการข้าวเล็งเห็นความสำคัญของการใช้น้ำในนาข้าวนะครับ แล้วก็เล็งถึงปัญหาว่าจะเกิดการขาดแคลนน้ำในอนาคตนะครับ
เทคนิคการจัดการน้ำแบบเปียกสลับแห้งในนาข้าว เป็นวิธีการที่ได้รับการยืนยันแล้วว่าสามารถลดปริมาณการใช้น้ำในนา โดยไม่ทำให้ผลผลิตข้าวลดลง ในทางตรงกันข้าม บางพื้นที่อาจทำให้ข้าวให้ผลผลิตเพิ่มขึ้น แต่สิ่งที่ชาวนาต้องทำความเข้าใจเกี่ยวกับการเจริญเติบโตของข้าวและการจัดการน้ำคือ ประการแรกต้องเข้าใจว่าข้าวไม่ใช่พืชน้ำแต่สามารถเจริญเติบโตได้ดีในสภาพน้ำขัง ประการที่ 2 ต้องเข้าใจว่าวัตถุประสงค์ในการขังน้ำในนาเพื่อ 1. ควบคุมไม่ให้วัชพืชงอก 2. เป็นตัวช่วยละลายปุ๋ย 3. รักษาอุณหภูมิในแปลงนา ชาวนาต้องมีความรู้เรื่องการจัดการน้ำตามความต้องการน้ำของข้าวดังนี้ 1. ระบายน้ำออกให้แห้งหลังหว่านข้าวเพื่อให้เมล็ดข้าวงอกสม่ำเสมอ 2. ควรมีน้ำในนาในช่วงใส่ปุ๋ยรองพื้น คือเมื่อข้าวอายุ 20-25 วันเพื่อช่วยละลายปุ๋ย 3. ต้องมีน้ำในนาเมื่อข้าวอยู่ในระยะกำเนิดช่อดอก หรือที่เรียกกันว่าระยะสร้างรวงอ่อน คือระยะ 55-60 วันก่อนการเก็บเกี่ยว เพื่อการใส่ปุ๋ยแต่งหน้าและหล่อเลี้ยงต้นข้าวในระยะสืบพันธุ์ 4. ก่อนเก็บเกี่ยวข้าวประมาณ 10 วัน ควรปล่อยแปลงให้แห้ง เพื่อช่วยให้ข้าวสุกแก่สม่ำเสมอ และเก็บเกี่ยวด้วยเครื่องเกี่ยวนวดสะดวก ระยะเวลานอกจากนี้ให้มีความชื้นในดินเพียงพอต่อการเจริญเติบโตของข้าว การจัดการน้ำแบบเปียกสลับแห้งสามารถทำได้ทั้ง นาโยนกล้า นาดำ และนาหว่าน โดยขั้นตอนการทำนาเริ่มจาก หลังเก็บเกี่ยวข้าว ปล่อยให้ดินแห้งอย่างน้อย 20-30 วัน เพื่อให้ดินได้รับอากาศ ช่วยให้เมล็ดข้าวและวัชพืชที่ร่วงหล่นอยู่ในนาพ้นระยะพักตัวได้เร็วขึ้น เอาน้ำเข้าพอชื้น รอให้เมล็ดวัชพืชงอก จากนั้นให้ไถกลบ คราด และปรับพื้นที่ราบเรียบสม่ำเสมอ เพื่อสะดวกในการจัดการน้ำ การปรับพื้นที่ให้ราบเรียบสม่ำเสมอ นับเป็นหัวใจสำคัญในการจัดการน้ำแบบเปียกสลับแห้ง ทำร่องเพื่อความสะดวกในการระบายน้ำออกจากแปลงนา ขั้นตอนการจัดการน้ำแบบเปียกสลับแห้งในนาข้าว ในกรณีนาโยน ให้โยนกล้าในขณะที่แปลงมีน้ำเล็กน้อย ให้สูบน้ำเข้าแปลงนาที่ระดับ 5 เซนติเมตรเหนือระดับผิวดิน รักษาระดับน้ำไว้ 7-10 วัน เพื่อคุมวัชพืชและใส่ปุ๋ยรองพื้น สำหรับนาดำให้ดำนาในขณะที่แปลงมีน้ำเล็กน้อย หลังจากดำนาแล้วให้สูบน้ำเข้าแปลงนาที่ระดับ 5 เซนติเมตรเหนือผิวดิน รักษาระดับน้ำไว้ 7-10 วัน เพื่อคุมวัชพืชและใส่ปุ๋ยรองพื้น นาหว่านน้ำตม หลังจากหว่านเมล็ดพันธุ์ข้าว ระบายน้ำออกให้แปลงนาแห้ง พ่นสารคุมข้าววัชพืชหลังหว่านข้าว 10-12 วัน สูบน้ำเข้านาหลังจากพ่นสารคุมข้าววัชพืชแล้วภายใน 2 วันที่ระดับครึ่งต้นข้าวถึง 5 เซนติเมตรเหนือผิวดิน รักษาระดับน้ำไว้ถึงข้าวอายุ 20-25 วัน เพื่อคุมวัชพืชและหว่านปุ๋ยรองพื้น การจัดการน้ำแบบเปียกสลับแห้ง เริ่มหลังการหว่านปุ๋ยรองพื้น หลังจากการหว่านปุ๋ยรองพื้นแล้ว ปล่อยให้น้ำในแปลงนาแห้งไปตามธรรมชาติ จนระดับน้ำลดลงถึงประมาณ 15 เซนติเมตรใต้ระดับผิวดิน ซึ่งใช้เวลาประมาณ 15-20 วัน ให้สูบน้ำเข้าแปลงนาที่ระดับ 5 เซนติเมตรเหนือผิวดิน แล้วปล่อยให้แห้งไปตามธรรมชาติ ทำสลับกันไปจนถึงระยะการใส่ปุ๋ยแต่งหน้า คือ 55-60 วันก่อนเก็บเกี่ยว ให้สูบน้ำเข้านาที่ระดับ 5 เซนติเมตรเหนือผิวดิน ก่อนการใส่ปุ๋ยประมาณ 3 วัน เพื่อช่วยไล่ออกซิเจนที่ผิวดิน และช่วยให้ดินนุ่ม ใส่ปุ๋ยแต่งหน้า รักษาระดับน้ำไว้จนถึงระยะแป้งในเมล็ดเริ่มแข็ง ใช้เวลาประมาณ 50 วันหลังจากข้าวสร้างรวงอ่อน จึงปล่อยแปลงให้แห้งเพื่อรอเก็บเกี่ยว ในด้านการระบาดของหนู การจัดการน้ำแบบเปียกสลับแห้งไม่ได้เป็นสาเหตุทำให้เกิดหนูศัตรูข้าวระบาดเพิ่มมากขึ้น เนื่องจากการระบาดของหนูศัตรูข้าวขึ้นอยู่กับหลายปัจจัย เช่น อาหาร พื้นที่ สภาพแวดล้อมรอบแปลงนา นอกจากนี้หนูยังเป็นสัตว์ที่ว่ายน้ำเก่งมาก และสามารถดำน้ำได้เป็นอย่างดี ดังนั้นจึงสามารถพบความเสียหายจากการทำลายของหนูศัตรูข้าวได้ ทั้งในแปลงที่มีน้ำและแปลงที่ไม่มีน้ำ อุปกรณ์ช่วยอำนวยความสะดวกในการดูระดับน้ำ คือท่อดูระดับน้ำ ซึ่งอาจใช้วัสดุที่มีในท้องถิ่น เช่น ท่อไม้ไผ่ หรือท่อ PVC ขนาดกว้าง 4 นิ้ว ความยาว 25 เซนติเมตร ฝังลงในดินก่อนหว่านปุ๋ยรองพื้น โดยให้ปลายท่อโผล่พ้นดิน 5 เซนติเมตร เอาดินออกจากท่อให้หมด เพื่อให้สามารถเห็นระดับน้ำใต้ดินได้ หรือถ้าเป็นดินเหนียวใช้วิธีขุดหลุมเพื่อดูระดับน้ำก็ได้
ข้อดีของการทำเปียกสลับแห้งนี่ก็คือข้อดีคือ1ลดต้นทุน ค่าวิทน้ำ2ระยะการแตกกอของข้าว ก็จะดีกว่าที่ว่าขังน้ำไว้ตลอดเหมือนที่ว่ากรรมวิธีเดิมๆที่ทำมา แล้วก็น้ำนี่จะตอนนี้น้ำน้อยเนี่ยมันจะไม่เป็นอุปสรรค สำหรับ ที่ว่าจะมาใส่ในแปลงเราเนี่ย
พอได้รับความรู้เรื่องการทำนาแบบเปียกสลับแห้งแล้ว มีอุปกรณ์เป็นท่อ วัดระดับน้ำใต้ดินมา ได้เห็น ระดับน้ำจากท่อที่เราฝังลงไปในดิน เพื่อทำนาเป็นแบบเปียกสลับแห้งตามระบบของทางราชการแล้วเนี่ย เราสามารถที่จะเห็นระดับน้ำใต้ดินที่มีความลึกถึง 15 เซนโดยที่เรายังไม่จำเป็นต้องเติมน้ำเข้าไป ทำให้เราประหยัด การสูบน้ำเพิ่มขึ้น
เมื่อปีกายเนี่ย ทางกรมการข้าวเขามาแบบมาให้ชาวนาใช้เป็นแบบประหยัดน้ำอ่ะ มันก็เข้าทางลุงเลย ว่ามันตรงกับที่ลุงทำไง ว่าใช้น้ำน้อยข้อดีของมันไอ้ที่ว่าแห้งนะ กับไอ้ที่เปียกนะ การเราเดินออกไปท้องนาเนี่ยถ้าไปเจอหญ้าเจอข้าวโพดเราจะลงไปย่ำ มันก็ไม่โลมความเสียหายก็ไม่มีแหละ เดินไปนี่แบบแค่เหยียบต้นข้าวไม่เป็นไรไม่ถึงกับจม
ข้อดีของการทำนาแบบจัดการน้ำแบบเปียกสลับแห้งเป็นอย่างไร โดยข้อดีของการจัดการน้ำแบบเปียกสลับแห้งคือ ลดปริมาณการใช้น้ำในการปลูกข้าวได้สูงสุด55%ลดค่าน้ำมันเชื้อเพลิงและค่าแรงในการสูบน้ำเข้านาได้ถึง30%สามารถลดการระบาดของโรคและแมลงศัตรูข้าว ช่วยให้ต้นข้าวมีระบบรากที่แข็งแรงไม่ล้มง่ายดินมีความอุดมสมบูรณ์ขึ้นจากการถ่ายเทอากาศในระหว่างฤดูปลูก ทำให้จุลินทรีย์ในดินทำงานได้ดีขึ้น ลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกได้สูงสุดร้อยละ 30 การทำนาภายใต้การจัดการน้ำแบบเปียกสลับแห้ง ภายใต้การจัดการที่เหมาะสมนี้ นอกจากจะช่วยให้เกษตรกรลดต้นทุนที่ต้องใช้แล้วทำให้มีการใช้น้ำในนาข้าวได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยไม่ทำให้ผลผลิตน้อยลง และยังช่วยลดปัญหาปริมาณน้ำไม่เพียงพอสำหรับทำนาในช่วงฤดูแล้งได้เป็นอย่างดีอีกด้วย